อันนี้อีกแถบหนึ่งท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ยาวเป็นมอไซค์เลยนะครับ อันนี้ก็อีกรังหนึ่งน้องๆเพื่อนๆนะครับ ผึ้งชักตาข่ายผิงหนาวไม่ใช่ผึ้งชักใยเล่นเรานะครับ สังเกตนะครับเป็นตาข่ายหมดเลย แล้วก็หูเบลอเลยนะครับ แล้วสังเกตว่าข้างในนั้นนะมัน มันจะเป็นรูปรังเห็นไหมกลมๆนั่นคือรังผึ้ง อันนั้นคือมีรังแล้วครับผม อาจจะถอดหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นแผ่นขาวโจ๊ะนะครับ หรือไม่ก็แก่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ การสังเกตผึ้งอันนี้คือชักใยนะครับ ฝิงแดดในฤดูหนาว มีสองรังครับผมต้นนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกรังหนึ่ง อันนี้อีกแถบหนึ่งท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ยาวเป็นมอไซค์เลยนะครับ แต่ผึ้งผิงแดดครับผม อากาศเย็น รูปทรงรังก็อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ เห็นรังที่สองไหมครับ อยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมรังเล็กนะครับ ท่านสังเกตนะ หัวน้ำตามหลอดรวงนะครับ เห็นเลยนะครับ สั่นอีกแล้วกล้องตัวนี้ นะครับ เห็นหลอดรวงนะครับ ไปครับไม่ตีนะครับ คือมันไม่มีน้ำรังพอได้อยู่ สักกิโลกว่านะครับ เนี่ยครับรังเล็กครับผม ส่วนอันนี้รังใหญ่ครับ